สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกันในเพจแอ๊ดดี้ชี้บอลเด็ดช่วงสุดสัปดาห์ประจำวันเสาร์ที่ สิบ กันยายน คืนนี้บุนเดสลีกาสองทุ่มครึ่งมีคู่ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เพราะเป็น สอง ทีมที่ได้เล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอาร์เบ ไลป์ซิกเจอกับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์
ทีเด็ดทุกแมตช์ แอท เอ ดี แปดแปดแปด
นะครับแต่ว่าเวลานี้ผลงานต่างกันไลป์ซิกเพิ่งจะปลดผู้จัดการทีมคือโดเมนิโก เทเดสโกออกจากทีมไปนะครับวันเสาร์นี้ลงแข่งอาจจะยังไม่มีโค้ชหรือว่าผู้จัดการทีมนะครับก็ต้องดิ้นรนขยับอันดับขึ้นมาให้ได้เวลานี้อยู่อันดับ สิบเอ็ด ห้า นัดมี ห้า คะแนนนะครับผลงานไม่ดีโดย สอง นัดหลังนี่โดนไปนัดละสี่ประตูนะครับในบุนเดสลีกาแพ้แฟรงก์เฟิร์ตศูนย์ต่อสี่ในการไปเยือนล่าสุดใน ยู ซี แอล นัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มนี่โดนชัคตาโดเนตส์บุกมาถล่มสี่ต่อหนึ่งชัคตานั้นใช้ผู้เล่นยูเครนล้วนๆด้วยนะครับยังแพ้เละเทะทำให้ผู้จัดการทีมเทเดสโกก็ถูกปลดออกไปนะครับส่วนดอร์ทมุนด์ถือว่าผลงานยังคงเส้นคงวา นะครับอยู่อันดับสองก็จริงก่อนแข่งนะครับแต่ว่าคะแนนเท่ากับจ่าฝูงอย่างไฟรบวกห้านัดมีสิบสองคะแนนทีมของเทอร์ซิชยังไปได้สวยครับไลป์ซิกก็ยังมีผู้เล่นชุดเดิมๆที่ผลงานดีตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วอย่างเอ็นคุนคูก็ยังอยู่กับทีมนะครับตั้งแต่ยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกาห้านัดทำไปสี่ประตูแต่ว่าทิโมแวร์เนอร์ที่ย้ายมาจากเชลซีทำไปหนึ่งประตูผลงานก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับในแนวรุกมีอังเดรซิลวาอีกคนหนึ่งขณะที่โพเซนก็ยังเจ็บอยู่ตรงกลางก็ยัง มีโอโมไฮดาร่านะครับรวมทั้งซูบอสไลและก็ไลเมอร์ที่ใช้งานอยู่แคมเพิลอีกคนหนึ่งส่วนดอร์ทมุนด์ก็ยังได้มาโกรอยส์เป็นกำลังสำคัญนะครับนัดล่าสุดนี่เอาชนะโคเปนเฮเกนใน ยู ซี แอล นัดแรกได้งดงามสามต่อศูนย์นะครับแบ็กซ้ายอย่างเกเรโรก็ทำประตูได้นะครับมาโกรอยส์รวมทั้งดาวรุ่งที่หรือว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมคือจูสเบลลิงแฮมนะครับเบลลิงแฮมก็ทำประตูได้แม้ว่าในบุนเดสลีกาจะยังทำประตูไม่ได้ก็ตามนะครับถือว่าเกมจริงๆถ้าพร้อมแล้วก็ฟอร์มดีๆนี่สู้กันสนุกแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วนี่ไลป์ซิกทำได้ดีกว่านะครับในถิ่นชนะ สองหนึ่ง ไปเยือนชนะสี่ต่อหนึ่งด้วยสถานการณ์อย่างนี้ดอร์ทมุนด์มีโอกาสล้างตาแก้มือได้นะครับในยามที่ไลป์ซิกกำลังระส่ำผู้จัดการทีมหรือว่าโค้ชถูกปลดผู้เล่นก็ดูจะฟอร์มตกแผ่วๆนะครับก็เลยมองไปที่ดอร์ทมุนด์มีโอกาสมาแบ่งแต้มเป็นอย่างน้อยนะครับเสมอครับเสมอเป็นอย่างน้อยหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าถ้า ให้เลือกทีมชนะเวลานี้ดอร์ทมุนด์ดูดีกว่านะครับเพราะว่าชนะ สาม นัดติดต่อกันทั้งในบุนเดสลีกาแล้วก็ในทั่วยุโรปต่างจากไลป์ซิกที่แพ้เละเทะมา สอง นัดแล้ว มองไปที่โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เสมอ แต่ว่าถ้าเลือกทีมชนะให้ทีมเยือนอย่างเสือเหลืองดอร์ทมุนด์คว้า สาม คะแนนครับ